สวัสดีครับ
ผมน่ะผากปีเวอร์เวอร์
อ่าบ่าวนิพนธ์มาอยู่ช่อง วิโรจน์ พาเพลินครับพี่น้องพาพี่น้องมาชม สร้างวิโรจน์มายกทีมมาซอย บ่าวนิพนธ์ครับว่า โอ้ยบ่ย่านย่านฝนตกมาอีกว่าสั่นสิบเจ็ดสิบแปดว่าสิมีฝนอีก
ละเมตร
อันนี้กำลังใช้ปั่นลมนะครับอันนี้
เมตรอยู่ละเมตร
อันนี้ก็จะเอิ้นหยังนรดอันนี้
อันนี้เอิ่นปั่นล่มเนาะ
โอ้อันนี้บอกเขาเอิ้นปั่นลมฮะ
ครับ เอิ่นปั่นล่ม
โอ้
แต่ส่วนมาก ส่วนมากสิบ่มีคนฮู้
โอ้มันย้อนแสงจังหน่อยครับพี่น้องครับ
ย้อนแสงบ่
อ่า
เออเออเอาเอาหา
เอาเอาเอามาทางพี่มาทางพี่
หาทางซะก่อนเนาะ หาที่หาทางซะก่อนเนาะ
เอา เอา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 
เรื่องของมัน
ส่วนมากบ่มีคนหู้บ่ครับ
บ่มีคนฮู้ครับ
โอ้
เอ่อตัดยี่สิบแปด
ก็เจ้าสิเอิ้นว่าจังไดซะครับ เชิงชัย
กับปั่นลูกพี่เดินชายอยู่ทางไหน
บอกเพราะว่า เพราะว่าโดยมากเนี่ยเฮาไปซื้อตามห้างตามร้าน
เขาออกไม้เชิงชายอย่างเดียว
เอ่อ สมมติว่าเฮาไปเฮาไปซื้อโกบอนเนาะ
ครับ
เอ่อ ไปหาซื้อ ไปบอกเขาว่าซื้อไม้ปั่นลมแหน่ ซื้อไม้สยัวแหน่
อ๋อ
ซื้อไม้ขาวแหน่สิเขาเขาสิบ่ฮู้เด้
อ๋อ เอาต้องเอาภาษากลาง
สิบ่ฮู้ แม่นต้องภาษากลาง
ครับ
ภาษากลางเขาก็สิมีบอกเนาะเออไม้เชิงชายเนาะเขาก็สิเขียนบอกไม้เชิงชาย
ครับ
เชิงชายเอ่อขนาดเท่านั้นเท่านี้แค่นั้นนะ
อืม อ๋อ
แล้วแต่ว่าช่างสิมาประยุกต์ใส่เอานะ
ครับ
ช่างสิมาประยุกต์ใส่เออเอาไม้เชิงชายไม้
อืม แต่ที่เขาติดอยู่นี่เขาเอิ้นว่าปั่นลม
ปั่นล่มครับ
โอ้แสดงว่าเพื่อนผมมีปั่นลมอยู่เนาะ
แม่นครับมีมี <laughs> ความหมายของปั่นล่ม
<laughs>
บ้านสิบ่มีปั่นลมน้ำหมูตัวเนี่ย
เนาะ ความความหมายของปั่นล่มก็คือสมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดเป็นไม้เนาะ
ครับ
เฮ็ดเป็นไม้ตัวปั่นล่มนี่สิมายึด กับอกไก่ ยึดอกไก่แล้วก็ยึดหัวจันทัน กับยึดแปไว้ เขาเขาสิตีตียึดอ่าตัวนี้ของบ่าวนิพนธ์มันสั่นบ่เป็นหยังเพราะว่าเป็นงานเหล็กเขาก็มาต่อเอา
อ๋อ ครับ ครับ
สิมาสิมายึด ยึดอกไก่หนึ่งยึดหัวจันทันสองยึดหัวแปสาม ยึดยึดใส่กันบัดนี้ตัวที่สี่ อันสำคัญเลย เขาสิเอาสังกะสีเนาะสังกะสีหรือกระเบื้องเนี่ย มายึดใส่กับ
อืม
ไม้ปั่นลม ตัวล่างตัวล่างก็สิยึดกับเชิงชายยึดกับอาสี
อ๋อ อ๋อ
ยึดกับอาสีไว้
ครับ
เอออาสีคือหยังอันข้อสองอะไรบ้าง
อ๋อข้อสอง
ก็สิก็สิยึดกันไว้เนาะเพราะว่าเป็นงานใหม่แต่ว่าถ้าเป็นบ้านทรงไทยสิเป็นอีกแบบนึงบัดนี้
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ปั่นลมมันแหลมปิดขึ้นเลย
อืม
นั่นก็ปั่นลมคือกัน
ครับ
ปั่นลมก็ก็ยึดยึดทุกส่วนของงานหลังคาเลยตัวปั่นลมนี่คือสำคัญเลย
อืมครับ
ยึดยึดทุกส่วน ยึดหลังคายึดสังกะสียึดกระเบื้องแต่ว่าของอันนี้ <coughs> ของงานเหล็กของบ่าวนิพนธ์นี่ ก็สิเพื่อเก็บความสวยงามซื่อๆ
อ๋อ
เพราะว่าสิสิสิบ่ได้ยึดหยังเพราะว่างานเหล็ก
พอเขาเชื่อมอยู่แล้ว
เป็นงานเหล็กนี่เฮาเฮายึด
เขาเชื่อมอยู่แล้วเขาเชื่อมเหล็กติดกันอยู่แล้วอ๋อเพราะว่าอ่าตามข้อเข้าใจคือสาเหตุที่มีปั้นล่มก็เพื่อยึดสามสี่ตัวนี้
แม่นเฮาเชื่อมมันมันแข็งมันยึดไปแล้วเรียบร้อย แม
ถ้าเป็นงานไม้
่น ครับเป็นงานใหม่
ยึด เชื่อมสามสี่ตัวนี้เพื่อให้เป็นอันเดียวกัน
ครับ ครับ แล้วก็ความหมายของปั่นลมเป็นหยังเอิ้นว่าปั่นลม ยามลมพัดมา มันสิป้านให้ลมออกไป
อ๋อป้านล่ม
เออบ่บ่บ่หุบเอาหลังคาเข้าไปนะส่วนหลังคาเข้าไป
ป้านล่ม อืมอืม
สิดึงกันไว้นะดึงกันไว้
อ่ะ โอ้ยครับ
ลมพัดมากับปะทะออกป้านออกไปนะ
โอ้สรุปแล้วก็โอ้เพื่อนผมก็มีปั่นล่มอยู่
คือความหมายเนาะ มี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 ครับ
<laughs> มีอยู่เนาะมีอยู่เนาะ
แต่ว่า
นาโรเท่าไหร่ก่อน
ยี่สิบแปดเซนครับ
ยี่สิบแปด
แต่ว่าของบ่าวนิพนธ์นี่คือมาใส่ให้เพื่อเก็บความ
เพื่อปิด เก็บความสวยงาม
เก็บความสวยงาม
เพราะว่าเพราะว่าของเฮาเหล็กมันเชื่อมอยู่แล้วมันมันทุกจุดมันเชื่อมกันอยู่แล้ว
แมน จุดเชื่อมอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ส่วนบ้านบ้านทรงไทยนั่นก็สิมีสิมีหางเด้
ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิมีอันมีอันมีหัวหัวปันลมนี่สิแหลมเนาะ
ครับ
ทรงแหลม
ครับ
อ่าส่วนหางก็สิเป็นลวดลายกระหนก
ครับ
ลวดลายกระหนกแล้วก็มีลายหางปลา แล้วแล้วแต่เพิ่นสิใส่แล้วแต่สร้างสิใส่นะ
อ๋อ โอ
ส่วนส่วนหางกระหนกเนี่ยเพิ่นสิเอิ้นตัวเหงา
้
หรือตัวเหยา
เหงา โอ้ครับ
ครับภาษาบ้านตะกี้เพิ่นว่าบ้านบ้านทรงเหย้าทรงเหยากะ
นี่เนี่ยเห็นไหมว่างอยู่
ก็นี่ละความหมายของปั่นลมเนี่ยเอาชื่อของปั่นลมนี่มาใส่
อ๋อ โอ้สุดยอดสุดยอด
บ้านทรงเหยา
ครับ
เนาะ
อามื้อนี้ก็ได้นโรดครับวิโรจน์พาเพื่อนยกกองทัพมาซอยบ่าวนิพนธ์คำตากาครับขอบคุณหลายๆครับพาทีมงานมา
<laughs> นี่ละ
ซอยมื้อนี้ โอ้ยเพราะว่าย่านฝนมาห้ำอีกว่าซั่น เลยลุย
ความหมาย
โอ้เขามีปั่นล่มแล้วบัดนี้
ความหมายของไม้ไม้ปั้นล่มก็คือเอ่อความหมายตรงๆเลยก็คือเอ่อ นี่แหละครับเฮ็ดให้ป้านล่มยึดยึดกันไว้ลมพัดมากับป้านไว้ป้าน
อ๋อ เพราะว่าอาศัยไม้ตัวนี้ยึด
ครับ
ยึดอ่าโตจันทัน
ตัดเสียงมาแม่ ครับตัวจันท่าน
ใส่กับใส่กับแปร
ใส่กับแปร
ใส่กับสังกะสีทั้งเทิง
ใส่ ครับใส่อกไก่น้ำ
ใส่อกไก่ไปพร้อม
ยึดอกไก่น้ำ
อ๋อ
ครับ
เอาง่ายๆคือคล้ายๆสลักที่มาเชื่อมสามสี่ตัวนี้เนาะ
ผมสามเฉียงมาแม่นบอก
ยี่สิบแปดเส้นตัดตรงเลยครับ
ตรงตรงกันบอก
ครับตัดตรงตัดตรงสั้นๆ
จะมาเฉียงเลยบอก
อ่ะโอ้ได้ปั่นล่มแล้วบัดนี้เฮา
นี่คือปั่นลมแต่
เออเป็นความรู้ใหม่นิดหน่อยนี่
ฮะ
แมนปั่นปั่นลมปั่นลมปั่นลมตัวนี้ของบ่าวนิพนธ์ก็คือ
ฟังเพลินว่ะ
ปิดความสวยงามซื่อๆเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแน่นหมดเลย
ครับ อ่า
มันแน่นหมดแหละจ้ะ
เพราะมันเชื่อมกันอยู่แล้วครับ
ก็คือมันแน่นหมดแหละนะ
แต่ว่าถ้าสำหรับงานใหม่ก็คือเชื่อมสี่หาจุดนี่เป็นอันเดียวกันโดยอาศัยตัวตัวไม้ปั่นล่มนี่
งานใหม่ แมนแมนแมน ครับ
อ่าแต่สำหรับงานเหล็กคือมาปิดหนึ่งคือกันฝนสาดใส่เหล็ก
แมน
สองคือความสวยงามซื่อๆ
ครับผม
อ๋อ
ส่วนส่วนส่วนอ่าส่วนสิใส่เอ่อบางคนก็สิใส่เป็นสองสั้นเนาะ
ครับ
สิใส่มีสองสั้นมีที่ขยับหา อาจสิเอาตัวใหญ่นี่มาลงมาอีกนิดนึงแล้วเอาตัวน้อยเอาหน้าซีมาใส่อันนั้นก็เพื่อความสวยงามคือกัน
อ๋อ อ๋อ
เพื่อความสวยงาม
ที่ตัดอีก
ครับ
แล้วแล้วแต่เพิ่นสิใส่อะนะ
ที่หรอกบ้าน
ครับ
แล้วแต่สิใส่แต่ว่าของบ้านทุกคนเนี่ยคือ
ต้องมีตั้งฉากเสียงด้วย
อันเดียวก็คือจบเลย
ก็ตรงเนาะที่ตัด
โอ
เพราะว่าครอบ้หลังคามันก็สิมาครอบนี่
อ๋อ
มันก็จะเป็น
ครับ
จบตรงนี้เนาะ
เป็นสเต็ปเป็นสองชั้นอยู่แล้วนะ
อ๋อเอาจังถ้าถ้าเบิ่งตอนเพิ่นใส่เสร็จเนาะ
ครับผม
ต้องไปเบิ่งว่าใส่เชิงชายพร้อมมื้อนี้
ครับผมแม่
เอาสิได้เห็นกันมื้อนี้ละปั่นล่มปั่นไส้กัน <laughs> เนาะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนโรดครับโอ้
ครับผม
มาเอกันอยู่พี่คือกัน อ่าถ้าจังถ้าเบิ่งครับช่างโรดเพิ่นจะใส่ให้เฮามื้อนี้เป็นลูกมือครับขออนุญาตเป็นลูกมือจักมือหนึงให้ให้ตัวจริงเพิ่นมาตัวครับมื้อนี้
วันนี้เขาเป็นลูกมือ เราเป็นลูกมือเขา
ตัวสำรองก็นั่งเป็นกำลังใจให้เป็นลูกมือซะก่อน
เขาเป็นกรรมกรมื้อเนี่ย
นี่
โอ้นี่เพื่อความสวยงามครับ
ก็สิอหย่างมานี้
ครับ
เสียงมาใส่นี้ <coughs> ไงมาจับให้ผมแหน่
อันนี้ต่อเนาะมันบ่พอ
ครับ
ถือข้างกันนะ
อ่า ถ้าเบิ่งตอน ยิงเสร็จครับพี่น้องครับ